ความสัมพันธ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะมีอยู่สองรูปแบบนั่นก็คือนะคะหนึ่งความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยนะคะต้องได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะโดยเฉพาะความสัมพันธ์ในเรื่องของครอบครัวใช่ไหมคะซึ่งเพจนี้เนี่ยก็สอนในเรื่องของครอบครัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตคู่นะคะมันก็ขึ้นอยู่ที่คนสองคนด้วยไม่ใช่เพียงแค่ว่าตบมือข้างเดียวแล้วมันจะดังใช่ไหมคะชีวิตคู่ก็เหมือนกันนะคะเราจะทำดีขนาดไหนเรารักเขาขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเขาไม่รักตอบนะคะมันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆต้องเป็นทีมเวิร์กนะคะต้องต้องมีเป้าหมายร่วมกัน ต้องมีความคิดไปในแนวเดียวกันแล้วก็ช่วยเหลือกันไปตลอดเส้นทางนะคะแต่นะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่เป็นทีมเวิร์กเนี่ย เป็นทีมเวิร์กไม่ได้เลยนะคะถ้าขาดความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ก็คือความสัมพันธ์ในเรื่องของตัวคุณกับคุณนั่นเองนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ คุณกับจักรวาลนั่นแหละนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนนะคะมีความคิดกับจิตใต้สำนึกเนี่ยที่ขัดแย้งกันนะคะจึงทำให้ความรักของเราเนี่ยไม่สมหวังสักทีซึ่งบางทีเราก็พยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ครอบครัวของเรามันเป็นทีมเวิร์กแต่เรายังทำไม่ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราส่งออกมานะคะมันก็เกิดจากความคิดนะคะที่อยู่ในจิตใจของเราต่างหากนะคะเพราะว่าท่านั้นวันนี้นะคะเราต้องทำความเข้าใจนะคะที่จะเป็นทีมเวิร์กนะคะเดียวกันกับพลังจิตใต้สำนึกของเราหรือว่าจักรวาลนะคะเหลือหรือว่าตัวตนของเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะชีวิตคู่นะคะแล้วก็ ความสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะตัวตนของคุณเนี่ยแหละค่ะก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะถึงจะสำเร็จในชีวิตคู่ได้นะคะหน่อยก็มีคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะที่เป็นการจูนตัวเองโดยตรงนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะเข้าใจตัวตนภายในแล้วคุณจะเป็นทีมเวิร์กกันนะคะเข้าใจกันนะคะเป็นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยพอคุณรักตัวเองชอบตัวเองนะคะเป็นหนึ่งเดียวกันกับตัวเองนะคะเป็นทีมเวิร์กนั่นแหละ คุณก็จะส่งนะคะนิสัยคำพูดการกระทำนะคะแบบนั้นออกมาสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้เจอคนที่ใช่นะคะได้ รับการปฏิบัติที่ใช่นะคะแล้วก็ได้เป็นทีมเวิร์กจริงๆนะคะกับประสบการณ์ตรงหน้าคู่ชีวิตของคุณตรงหน้าอย่างแน่นอนนะคะใครสนใจที่อยากจะลงคอร์สนี้นะคะหน่อยให้ราคาพิเศษที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะคะสนใจก็แคปหน้าจอคลิปนี้นะคะแล้วส่งนะคะใน inbox เข้ามานะคะใน TikTok ก็ทักเข้ามาที่ ไลน์ แอดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ